เมื่อนี้เปิดคมหนึ่งกับ
ตัวหนึ่ง
อีกไม้ตัวนึงแม่แม่บุญเสริมครับ
แม่บุญเติม
ครับครับ
ลูกสาวลูกสาวตัวแม่
ลูกสาวตัวแม่ครับ แม่บุญยืนครับ เอ๊ท่องกับบักเอียงเนาะบัดผมจำบ่ได้ซะเด้บัดแต่ว่าลูกเขาจำได้อยู่
ห้องได้ยินว่าห้องเก้าไก่ว่าสั่น เอกสารอยู่น้ำรถ
ครับ
รถเพิ่น
ติดรถไปครับเอกสารติดรถไป
ติดรถไป
ส.ศิริชัยฟาร์ม บริการขนส่งงัวควายทั่วประเทศ ประสบการณ์การขนส่งงัวควายมากกว่า สาม ปี บริการพี่น้องแบบ วี ไอ พี เลย รวดเร็วทันใจ แถมยังมีบริการเก็บเงินปลายทาง โอนเงินให้พี่น้องทันที สนใจใช้บริการเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ หก สอง ห้า แปด สี่ หก เก้า เจ็ด เจ็ด รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิฟ้าพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆไปเบิ่งกันเลยครับสวัสดีครับ
ครับ
เราอยู่กับคุณพ่ออย่างน้อมื้อเนี่ยเนาะ
พ่อบุญทันครับพ่อบุญทันห้วยซิ่งละ
พ่อบุญทันเนาะ อยู่บ้านไหนพ่อ
บ้านหนองทุ่มเนี่ยครับหมู่สองตำบลหนองหินลาดเนี่ยนะครับ อำเภอชุมแพคนนี้แหละ
มื้อนี้มีจักตัวครับพ่อ
เมื่อนี้เปิดคมหนึ่งกับ
ตัวหนึ่ง
อีกไม้ตัวหนึ่งท่องครับ
ครับ
เมื่อนี้
อันนี้
อันนี้แม่ลูกนี่
เราซื้อแม่อย่างพ่อเนี่ย
แม่แม่บุญเสริมครับ
แม่บุญเติม
ครับ
ผมสูงเท่าไหร่พ่อ
ผมสูงร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสาม
ครับ
ลูกสาวลูกสาวตัวแม่
ลูกสาวตัวแม่ครับ
ท่านได้ฉีดยาฆ่าพยาธิไว้พ่อเนี่ย
ยังครับยังบ่ทันได้ขีด
มันยังบ่ทันได้ฉีดอยู่พี่น้องเอามาเอาไปฉีดเอาถึง
ครับ
แม่เราอัน ท่านได้ทับไปพ่อเนี่ย
แม่เขาเอาน้ำเขาเขาว่าทับมาแล้วแต่ว่าหัก
พอรับประกัน
จักว่าทับได้จากนั้นแต่บ่รับประกัน
เพราะ อืมแต่ว่าทับโค้มตัวมาแล้ว
ครับทับครบตัวมาแล้ว
กับพ่อได้พ่อหรือว่าพ่อคุ้มฝูงเขา
พอคุ้มฝูงครับ
ครับแล้วแต่ว่าบ่ทันได้รับประกันหรอกพี่น้อง
ครับบ่ทันรับประกัน พอคาดว่าผมคาดว่ามันท้องแล้วล่ะมันบ่ขึ้นบ่อย่างมันนิ่งไหม
ครับได้ละได้จากรอบแล้วเนี่ย
คันแม่นได้ก็สิประมาณจากรอบนึงนี่แหละครับ
ครับไว้แม่ลูกลูกแม่
ครับ ขาดน้ำเลี้ยงนะจักหน่อย
ครับ สิเปิดไว้เท่าไหร่พอราคามัน
เอาเปิดเท่าไหร่แม่โรคนี่หกสิบห้าจริง
หกสิบห้าคะแนนเนาะ
ครับครับ
ครับเป็นตะเลี่ยงอยู่พี่น้องเอาไปเลี้ยงซอยแล้วเนี่ย
หกสิบห้าคะแนน ครับโอ้ควายกินยาดีผมมาลำมันดิเมืองห้อยมันแห้งน่ะ
แม่ลูกลูกแม่ ราคานี่ก็ต่อรองได้คือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับต่อรองได้คือเก่าครับ
ครับเป็นตาเลี้ยงอยู่พี่น้องราคานี่
ครับ
ยังได้รุ่นตัวในท้องอีกอยู่
ครับทั้งได้รุ่นยังไม่อยู่
ครับเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะ เติมเข้าไปภายหลัง
ครับ
เอาไปเบิ่งแม่ท้องบานพี่น้อง
ครับครับ
ตัวนี้ก็เป็นตาเลี้ยงอยู่ครับครับมาพ่อกับตัวที่สอง ตัวที่สองแล้วชื่อว่าแม่อย่างพ่อ
แม่บุญยืนครับ
แม่บุญยืน
ครับ
ความสูงเท่าไหร่พ่อ
ความสูงร้อยสามสิบสามคือกันครับ
โอ้เป็นเอิกปักเผา
อ่าครับเออบอกเป้า
อ่องคอสามอ่องเลยพี่น้องตัวนี้
ครับ
คอสามอ่องตาแต้มแจ่มจำมาเบิด
ตาแต้มแก้มจ้ำ เออมาเปิดซื้อยัง
แจ่มก็จำได้หลาย
ครับ
ความสูงก็
ร้อยสามสิบสาม ท่องเจ็ด
ท้องกับตัวใดพ่อจะเนี่ย
เอ๊ท่องกับบักเอียงเนาะบัดผมจำบ่ได้ซะเด้บัดแต่ว่าลูกเขาจำได้อยู่
ท้องได้ยินว่าท้องเก้าไก่ว่าซั่น
ครับครับเออว่าไปอย่างนั้นล่ะ
เก้าไก่ ตัวนี้ก็รับประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
ครับครับตัวนี้รับประกันท้อง
เอกสารอยู่น้ำรถ
ครับ
รถเพิ่น
ติดรถไปครับเอกสารติดรถไป
ติดรถไป
มีเรียบร้อยเบิดมีใบมีหลอด
แม่ยังก่อนละแม่
แม่บุญยืนครับ
แม่บุญยืนความสูงร้อยสามสิบสามคือกัน
ครับ
สิเปิดไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้เจ็ดสิบเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันตัวนี้อ่องคอเราชัดเจนนะพี่น้อง
ครับ ครับชัดเจนครับตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับเออเออเผาใหญ่
งามอ่างไง ครับ
ลูกตัวที่สองที่สามถึงเหรอ
ลูกตัวที่สองครับขาท่อง
ลูกตัวที่สองขาท้อง
ครับ
หางเราก็เป็นพวกที่ดี
ครับครับ
มีตำหนิบ่พ่อ
บอครับรับประกันตำหนิครับ
เปิดไว้แล้วเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคานี่ก็ต่อรองเราได้คือเก่าล่ะพี่น้อง
ครับครับต่อรองได้คือเก่า
ครับเบอร์โทรศัพท์ เราจำบ่ได้เดี๋ยวสิ เช็คเดี๋ยวก็สิลงให้พี่น้อง ยิงกลางมาหาเราได้ ตัวนี้ก็ต่อได้คือเก่านะพ่อเนาะ
ครับต่อได้คือเก่าครับ
ทั้งสองตัวมาคมได้ก็จิงกลางมาหาพ่อบุญทันได้
ครับ
ครับสั้นก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ